Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Ohmo Style โอ ครับ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมพี่แมนอีกครั้งครับนี่ครับพี่แมนนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือหลังจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เรามาดูเรื่องของใบกระท่อมไปครับ แล้วก็มีคนสนใจเรื่อง
ครับ
การทำบอนไซ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยว่าให้ช่วยสอนการทำบอนไซหน่อย
ได้ครับก็คือ
นะ
อ่าไม่ได้เก่งมากฮะก็หัดไปเรื่อยๆก็เรามาหัดพร้อมกันนะพี่เนาะ
ใช่
อ่าแล้วทำบอนไซอ่ะอันนี้อย่างอย่างเช่นวันนี้พี่ก็เอาต้น
อ่าฮะ
หลินซาเวียดนามเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่กระถางเปลี่ยนเป็นหินหมดเลย
อืม
ครับพี่
ต้นหลินซา
ใช่เป็นหลินซาเวียดนามบ้านบ้านเราอะเขาก็มีชื่อว่าม่วงเจริญ
อืม
ดอกมันจะสีม่วงเล็กๆเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกัน
ครับ
ก็เริ่มกันเลยด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ก็มีพวกคีมพวกกรรไกรพวกมีด
อ่าฮะ อืม
แล้วก็กระถางเนาะ
อ่าฮะ
ไม้มีดนะฮะ เพื่อจะตัดตรงแต่งแล้วก็เอารากเอาดินออก
อืม
วันนี้เราจะใส่เป็นหิน
ครับ
เป็นหินล้วน นะฮะ เปลี่ยนดินแล้วก็ใส่เป็นหินแล้วก็ใส่ที่กระถางบอนไซ
ครับหินนี่หินนี่มันเป็นหินอะไรพี่หินทั่วไปหรือว่าเป็น
หินผสมผสมฮะเขาก็มีมีชื่อบอกฮะเชนของพี่เชนเขานะฮะ
อ๋อ อ๋อเชนมิกเนี่ยครับ
อ่ะ ใช่ครับ แล้วก็มีหินอะไรเนี่ย
เป็น
หินภูเขาไฟสีขาว
อ๋อ
หินภูเขาไฟสีดำ
เราก็ เราก็ไป เลือกซื้อตามร้านที่เขาขายได้เลยนะ
ได้เลยนี่อันนี้เขามีขายเลยพี่เนี่ยเขามีติดต่อเลยเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เออเราก็ซื้อมาใช้
อ่ะงั้นเราไม่ต้องไปโฆษณาให้เขาหรอก <laughs> เอาทีนี้ก็ให้พี่แมนสาธิตเลยครับโชว์เลยว่าทำยังไงบ้าง
<laughs> ครับ ก่อนแรกเลยเราก็เลือกต้นที่เราจะทำนะฮะ แล้วก็เราเราจะเอาดินออกทั้งหมด นะฮะ จะเอาดินออก คือต้นนี้ก็ทำทำไว้แล้วทำเตรียมไว้แล้วฮะ เพื่อแผ่ราก แผ่รากแล้วก็แกะ นะฮะ อ่าทีแรกผมทำไว้เพื่อให้มันเกาะหินนะฮะ แล้วทีเนี้ยมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถาง แล้วเราก็จะ เปลี่ยนเป็นหินล้วน
อืม
อ่า ควอตซ์แล้วผมรัดลวดไว้ เป็นหินควอตซ์ฮะ
หินควอตซ์นี่เป็นเป็นหินชนิดไหนครับ
ขาว ก็เป็นอัญมณีฮะถ้าขึ้นขึ้นก็เป็นหินอัญมณีแล้วแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้หินน้ำตกหินถ้ำอะไรกัน
อ๋อ
แต่พอดีผมมีวัสดุอยู่แล้ว
โหนี่นี่คือไฮโซกว่าคนอื่นอีกนะเนี่ยไอ้หินควอตซ์หินอัญมณีเลยนะ
<laughs> คือคือ คือเรามีวัสดุอยู่แล้ว เราก็เอามาจับใส่ครับพี่
อ๋อ
อืม อันนี้เราจะล้างล้างรากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
คือล้างให้เกลี้ยงเลยนะ
คือล้างให้สวยแล้วใส่แต่หินเลย ไม่ให้ดินเหลือเลย เพราะมันเดินแล้วฮะ ล้างผมล้างให้สะอาดเลย ลองกระเด็นพี่
โอ้ต้องต้องต้องถอยเอานิดนึงเพราะเสื้อผมขาวจั๊วะเลย
อ่าเดี๋ยวกระเด็น
อ่าเอาเลยครับ อันนี้สังเกตได้นะว่าอ่างบ้านพี่แมนนี่ค่อนข้างใหญ่สำหรับล้างดินโดยเฉพาะเลย
ครับ ไอเชือกปอฮะแต่ผมผมมีอันนี้ผมก็เลยใช้อันนี้เลย
อืม อ๋ออันนี้จะจะแข็งแรงกว่าเนาะอยู่ได้นานกว่า
เออก็ไม่เห็นมีใครเขาทำนะพี่ พอดีผมมีมันมันมีของอยู่เราไม่ได้หาเราเอาของที่เรามีนะ
<laughs> อืม
เนี่ยพี่ อันนี้เขาใช้เชือกกันแต่ผมก็ใช้ลวดเลยมันก็ใช้ได้อะฮะ
อืม
ลวดบอนไซครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใส่หินกัน
โอเค อ่าไป
ครับ นะฮะ
อ๋อมันก็ต้องต้องเตรียมพื้น
ต้องเตรียมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วรับใส่เรียบร้อยแล้ว
พื้นก่อนเนาะ นี่ถ้าเกิดผมทำเองเนี่ยผมไม่ได้รัดนะเนี่ยผม
อ่ากะ
ผมไม่มีความรู้ผมผมก็จะใส่เลย
กะ ใช่พี่การรัดเนี่ยดีเพราะอะไรเวลามันหล่นมันหักหรือมันมันเด็กวิ่งไปชนแล้วมันหล่นอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ต้นไม้ไม่รากไม่ออกก็ยังอยู่ในกระถางติดได้อย่างนี้เลย
อืม
เพราะถึงต้องรัดลวดเนี่ยพี่
ครับ
ไปแล้ว มันก็ สำหรับคนหัดทำอะมันดูแล้วมันก็ น่าทำอะพี่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรมาก
มัน
เป็นดินเผาของพี่อันนี้สั่ง สั่งจากเว็บของจีนมาฮะนานหลายวันเกือบครึ่งเดือนกว่าจะได้
อ๋อ นี่คือพี่แมนนี่ก็สั่งของโดยตรงจากจากจีนเลยนะ
ใช่ใช่ฮะมันมันเดี๋ยวนี้มันสั่งง่ายแล้วพี่
ไม่ถูกกว่า มันถูกกว่าหรือว่า
ถามว่าถูกกว่าว่าเดี๋ยวนี้ ที่เขาเอามาขายก็ถูกนะพี่แต่ว่าแบบเราไม่ชอบไง
อืม ดี ดีไซน์มันไม่ได้
ดีอ่ามันไม่เหมือนกัน แบบดีไซน์เราไม่ได้ เนี่ยเราก็จะเอา หิน อันนี้โฆษณาให้ได้ครับพรรคพวกกัน
อ๋ออ่าถ้าโฆษณาได้
<laughs>
จัดเลยพี่
ของของพรรคพวกกันนะหินพี่เชนเนี่ยของพรรคพวกกัน
อ๋อ
เขาอยู่ในไอ ชมรมบอนไซไทยคนนี้เก่งแล้วสอนผมเหมือนกันสอนหลายเรื่องจริงๆอ่ะวันนี้จะมีมาอีกคนหนึ่งพอดีครับติดภารกิจด่วน
อ๋อ อ๋อ ก็เลยขาดเลยอันนี้ก็โชว์เองเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยเออเราก็พอทำได้ก็เลยเอาซะหน่อย เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากนะฮะ
วันถึงวันนี้นี่น่าจะผ่านบอนไซมาเป็นหลายร้อยต้นแล้วนะ
ตายมาเยอะ
อ๋อ
เลยกล้า <laughs> ตายไปเยอะก็เลยมันต้องทำอ่ะพี่ตายก็ตายด้วยมือเรา เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกรากดีแล้วก็ตัดปลายซะหน่อยฮะ เพื่อ มันมันต้องตัดซะหน่อยมันจะได้แตกดีพี่
<laughs> อืม
เราก็เล็มแค่ปลายไม่ได้ไปทำอะไรมันเยอะ นะ เราก็ดูหน้าไม้ก่อน เราเราเลือกหน้าไม้อันนี้ทำไว้แล้ว เราก็เลือกหน้าไม้เห็นไหมพี่พี่สังเกตดิผมจะหาที่มันคดมันงอมั่งนิดนึงไม่ตรงๆ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เพื่อจะ ให้มันดูมีทรวดทรง อ่ามันได้มีทรวดทรงนะฮะ
อืม
แล้วก็มาครบแล้ว อันนี้ผมเลือกตรงนี้เป็นหน้าไม้
ครับ
ผมก็จะเล็งให้ตรงกับตรงกลางแล้วก็ใส่
อ่าฮะ เหมือนเอาหน้าเอาหน้ามาโชว์นะ
เอาหน้าโชว์ฮะแล้วเอาที่สวยของไม้เราออกมาโชว์ เห็นไหมพี่ไม่ยากนะดูแล้ว ขั้นตอนแล้วก็ง่าย
เออ ที่มันยากที่ผมดูแล้วเนี่ยคือนี่แหละขั้นตอนนี้ยากเพราะว่า
ครับ
มันจะยึดยังไงทีนี้ผมเข้าใจวันนี้ละ
อ๋ออ๋อ
เพราะไม่ให้มันล้มเนี่ยคือมีลวด
อ่าอยู่ยังไงทำไมเตี้ยแล้วมันไม่ล้มใช่ฮะ
ใช่ นั่นแหละ
ยึดเรายึดง่ายๆเลยพี่เนี่ยผมยึดง่ายๆเลย เราตั้งให้ดีแล้วก็ยึด ทำไงก็สวยพี่ต้นไม้สวย
อืม
อืม
ก่อนที่จะมาทำอย่างนี้เนี่ยเลี้ยงต้นนี้มากี่ปี
ต้นนี้จริงๆเลยอ่าผมเลี้ยงต้นใหญ่แล้วต้นเนี้ยมันตกอยู่ในดินเห็นมันงอมันขึ้นก็เลยขุดจากดินใส่มันใส่
อ๋อ
ฮะต้นเนี้ยไม่ได้เอามาจากไหนเลยมันตกอยู่ในดินนะฮะ
เออ
แล้วแล้วก็เลยขุดขึ้นมาเก็บไว้เห็นว่าทรงมันไปได้ แล้วก็เราเราชอบดัดแปลงอะเนาะพอดีเราก็มีหินควอต
อ๋อ
หินควอตอยู่แล้วอ่าเราก็เลยเอามาใส่ควอตดูเราไม่เห็นมีใครเคยใส่เลยเราก็เลยเอามาลองทำดูพี่
อืม
ไปไปมาๆเนี่ยสวยแล้ว
สวด
เดี๋ยวออกมาสวยเลยพี่
สวดทรงมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยปีแฉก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 ก็เยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะตัดเราจะดัดกัน
นะครับ อืม
อันนี้ไอ้ขั้นตอนเนี่ย บางคนเขาก็จะทำให้สวยก่อนแล้วก็ค่อยมาทำแต่เนี้ยผมใส่ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำขั้นบนกัน ใส่ช่วงล่างช่วงล่างเนี่ยสำคัญเลยเนี่ย
อืม
ถ้าช่วงล่างเนี่ยเราใส่ให้มันละเอียดให้มัน รอดอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือต้นไม้เราไม่ตายพี่มันมัน
อืม
มันต้องค่อยๆใจเย็นๆพี่
หินควอตซ์นี่ถ้าเกิด อยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบเป็นตัวเงินนี่กี่บาทเนี่ย
ก้อนนี้ก็ต้องมีเจ็ดเป็นร้อย
เจ็ดแปดร้อย
ถ้าคนซื้อเป็นนะซื้อไม่เป็นก็โดนเขาละพี่
อ๋อ อันอันนี้คือก้อนเดียว
ก้อนเดียวใช่ฮะ ถ้าคนซื้อถ้าคนไม่รู้อ่ะก็โดนเขาพันสองพันก็ว่ากันไปหินควอตนะ
โอ
เห็น้เขาขายกันอันแค่จิ๊ดเดียวอ่ะ
อ่าฮะ
สี่ห้าร้อยแล้วแต่เลยพี่แต่มันก็ต้องต้องเป็นอ่ะ
อืม
ต้องต้องรู้อ่ะว่าเออตรงไหนแหล่งตรงไหนอะไร
นี่พี่แมนนี่ไม่ไม่ใช่แค่ ทำมันบอนไซกับทำกระท่อมนะยังเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีกันเนี่ย
อ๋อ อ่าผมผมได้ตำแหน่ง
เนี่ยตำแหน่งตำแหน่ง
อ่า รองนายกไออาทิตย์อัญมณีฮะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับพี่แมน
สมาคมฮะ
พี่แมนเรานี่สุดยอด
แต่ อ่า
ร้านอัญมณียังได้ทำอยู่ไหมพี่
ก็เลย ก็มีมีมีครับก็มีของเขามาทำกันบางคนเขาก็มาหาว่าตรงนี้จะเอาไปทางไหน จะอะไรก็มีครับเราเราก็มีมีอยู่ที่แต่ว่าไม่ได้ค่อยไปโฟกัสอะไรเท่าไหร่ คือใส่เนี่ยไม่ได้ใส่ไปแค่อย่างนี้แล้วจบนะพี่ เราก็จะต้องทำให้มันแน่น โดยโดยวิธีการ เอาไม้แหย่ แหย่เข้าไปในรากให้มันให้มันแนบรากอะพี่
อ๋อ อ่าฮะ
ครับให้มันแนบราก
ไอหินพวกนี้มันเป็นเป็นเป็นปุ๋ยในตัวป่ะเป็นดินในตัวป่ะ
ใช่ใช่เขาเขาผสมมาแล้วก็เป็นเป็นดินอบดินภูเขาไฟก้อนกรวดน้ำมันก็มีคุณสมบัติของมันนะพี่
อืม
อย่างหินดินภูเขาไฟเนี่ยมันอมน้ำ แล้วก็มีแร่ธาตุ
อ่าฮะ
อย่างอ่ากรวดแม่น้ำเนี่ย มันมีความชื้นสูง
อืม
พี่เข้าใจว่ามันติดติดกัน เม็ดมันจะติดติดกันแล้วมันจะให้ความชื้นเก็บไว้ได้สูง
อืม
อ่า แล้วก็แบบ เขาเขามีคุณสมบัติของเขาอะฮะ เยอะเลยพี่
อืม ต้องบอกว่าโอกาสรอดใช่ไหม
อัน ใช่ใช่ใช่แต่เนี้ยมั่นใจรอดแล้วเซนว่าผมทำอยู่กับไอ้หลินซานี้เยอะ
อ๋อ
เคยไปเวียดนามไปเอามาโดนจับ
อ้าว
มันเอามาไม่ได้ผิดกฎหมายพี่ถ้าไม่มีเอกสาร
หิน หินนี่โดนจับไปเหรอ
อ่าต้นไม้พูดถึงต้นต้นเวียดนามอะฮะ
อ๋อ
ไม่มีเอกสารไม่ได้แล้วพี่จะจับนะ
เพราะอะไรครับ
มันเกี่ยวกับเหมือนพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เมล็ดพืช ถ้าไม่มีไซโตไซเตสอ่ะ
อ่าฮะ
มีโดนจับพี่
อืมเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอนแรกเราไม่รู้ไซโตไซเตสพี่
ไซโตไซเซส
ใบเอ่อไซโตไซเตสนะฮะ
อ๋อ อันนี้
พวกที่เขานำเข้าส่งออกเขาต้องทำเอกสารทั้งฝั่งด้านด้านประเทศที่เราจะเอาเข้าหรือเราจะซื้อแล้วก็ฝั่งบ้านเรา
อืม อ่าฮะ อืม
ต้องมีเอกสารว่ายอมรับเท่าไหร่แล้วก็มีการระบุชัดเจนพี่
อ๋ออันนี้
ตอนแรกผมไม่มีความรู้ไงโดนจับก่อนมีความรู้เลย
โอ้โหอันนี้เตือนเลยนะครับผู้ชมผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ
เออไม่ได้ไม่ได้ ซีซัวใส่กระเป๋าเดินทางมาโดนนะพี่
ไม่ใช่เดินไป โอ้ซื้อมาเห็นสวยๆจะซื้อมาปลูกที่เมืองไทยโดนจับนะครับ
ไม่ได้ต้องมีเอกสารนะพี่ แนะนำซื้อที่เขาซื้อกันมาน่ะซื้ออยู่แล้วอ่ะ ที่ที่เอามาขายบ้านเราอ่ะเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะแต่ก็มันก็แพงไง
ครับ อืม
อืม
แน่นอนมันก็ต้องเสียค่าใบอนุญาตค่าเดิน
อ่าบ้าค่าอะไรของเขาเขาเขามีค่า
อันนี้คือเอาดินธรรมดาใส่ไม่รอดแน่
ดินใส่รอดเขาก็ใส่ดินกันแต่เราพอดีเราก็ได้ไปเรียนกับพี่ที่บอนไซเนี่ยฮะจริงๆจริงน้องอีกคนเนี่ยจะมาเขาติดธุระ
ๆอือฮึ ครับ อืม
อ่าคนคนนี้เขาเขาเขาเป็นคนพาผมเข้าไปอะฮะชื่อเป้นะ
แหม่เสียดาย ครับ
ได้ไอเป็นคณะกรรมการของบอนไซไทยเนี่ย
อ๋อบอนไซนี่เป็นเป็นมีสมาพันธ์ด้วยเหรอ
มีมีฮะมีสมาคมมีมีหมดมีมีมีครับ
เป็นสมาคมเลยใช่ไหม ไม่ธรรมดานะ
อ่าเขาเขามีเขามีกลุ่มมีก้อนอยู่ฮะ
อืม
รดให้ชุ่มเลยน้ำทะลุออกให้หมด รดจนน้ำใสอะฮะ เอาฝุ่นเห็นไหมพี่เห็นนะฝุ่นสีแดงมันออก
อื
อ่ารดจนน้ำใสอะฮะ
มอ่าฮะ ก็เหมือนกันล้างฝุ่นมัน
ล้างฝุ่นมันเนี่ยเอออ่าฮะ เราประมาณนี้เนาะ
อืม เลย
เดี๋ยวเราเริ่มจะคัดตัดกันแล้ว คัดตัดทรงหน่อยนึงให้มันเป็นทรงนะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมันจะมีลวดเก่าแล้วก็ลวดเก่าออก นะ ต้นไม้เนี่ยพี่ ถ้าเราตัดหนึ่งมันก็จะแตกเป็นสอง
อ่าฮะ
นะตัดหนึ่งแตกสองนี่ ตัดสองแตกสามเอ้ยตัดสองแตกสี่ดิเออ ผมก็จะตัดคัดตัด อันนี้มันคัดง่ายแล้วเพราะว่า
อย่างอย่างนี้คือตัดหนึ่งกับตัดสองครับ
ตัดหนึ่งกิ่งละหนึ่งพี่ให้มันแตกเป็นสองอันนี้เลี้ยงให้โตก่อนตัดเข้าทรงก่อนพี่
อ๋อ อืม
ตัดเก็บทรงก่อน
นี่เก็บทรงไม่อยู่วะเนี่ย
เก็บทรงไม่อยู่
<laughs>
<laughs> นะฮะเราก็จะตัดให้มันเป็นถ้าตัดไปเรื่อยตัดมันก็ไม่ขึ้น มันเป็นสายพันธุ์มันเนี่ยพี่
อ๋อนี่คือ คือเราตัดตัดแล้วมันก็จะไม่ขึ้นมาอีก
ใช่ใช่มันจะไม่ขึ้นสายพันธุ์มัน เราก็นั่งตัดได้นั่งเล็มได้นั่งเก็บทรงไปเรื่อยๆพี่
อืม
ฮะ
ไอ้ลวดลวดพวกนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้พี่แมนพี่แมน
ใส่ไว้แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอมอมลวดแล้วพี่มันอมเนื้อมันอมแล้วต้องถอด
ใส่ไว้แล้วคือเลี้ยง
ต้องถอดแล้วพันใหม่